สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ส้มตำคือเก่าอยู่เนาะ ดอ่าโดนแล้วบ่ได้กินเนาะยายเนาะ โดนแล้วบ่ได้กินเนาะมื้อนี้ก็ยายพรก็เลยว่า
เอาใส่ส้มตำ
เฮ็ดส้มตำอีก เทื่อหนึง อาหารมีอาหารก็มีหลายอย่างเด้อมีปลาหอกปลาแห้งผอกผักขนมจอกขนมจีนมื้อนี้
ป้าน่ะ
อืม
อะไรทูบมีปะ
มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ส้มตำมันเฮาแซ่บๆเนาะยายเนาะ แซ่บบ่ยายรอบนี้แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ อืม ช่วงนี้งานเขากินกระแซบนั่นเนาะเขาเนาะเขานำทำป้าเนาะ <laughs> งานเขา <laughs> อันทางนั้นกินบ่ได้ก็พอบ่ค่อยดี ส่วนหลายก็พอบ่ค่อยดียายพอแล้วสิปิดบัญชีดำเลยแหล้วบ่ให้เขาห่วมได้เนาะ
อืม
นี่เบิ่งแต่น้ำนี่ป๊า
ตักให้พี่รอ
เดี๋ยวพาวแล้วเดี๋ยวให้เราตักให้
เลยเขาเอาจานเขามาใส่
เออเดี๋ยวเขาตามมาใส่ตักกับเปื้อนคือเก่าถ้วยเฮา เอาจับโชว์ในเบิ่งกระทานหั่นสิถ่ายรูปจักบาน
เดี๋ยวพรตักหน่อย
จับโชว์เนี่ย จับโชว์เนี่ยเลยเส ชมตั้มหั่น
ตักกัน
เออ นี่อันนี้ก็จะแบ่งให้ลุงยามแม่นบ่
บอเอากลับบ้าน จะกลับบ้าน
เอ้า ยายกรจะกลับบ้านเลยเหรอ
ใช่หมาไม่มีใครอยู่
โอ้เอาโอเคโอเคโอเคอันนี้ยายพรตำเสร็จแล้วก็จะแบ่งกลับบ้านด้วยนะพ่อพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นบ่ได้กินน้ำเด้อมื้อนี้เด้อมีแต่เพิ่นสิตำให้กิน
พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว กินคนเดียว
โอ้
พอแล้ว
เอาเฮ็ดดีๆติ
เผลอๆไม่ได้กินด้วย
เอาเฮ็ดได้อันนั้น เออบัดนี้เอาแต่สิเอาจับจับยาย จับหน่อย
แซ่บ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 
เว้ยแซ่บๆนี่นะเพิ่นบอกแซ่บมื้อนี้งานเขาตั้งสองเด้งเลยคูณสองเลยนะงานเข้าคูณสองเลยเนาะยายเนาะ เอองานเข้าคูณสองเลยมื้อนี้ เพิ่นก็เลยว่าสิกลับบ้าน บ่กลับบ่ได้เด้ งานเขาเลยบ่กล้านั่งบ่กล้านอนเด้ โอ
กลับสิหมาไม่
้
หมาอยู่ตัวคนเดียว
มาบ้านนี้ บ้านแล้วเนาะไปแก้มแก้มแก้ม
หาแนวมานั่งเลยจ้ะ
เออดีกว่าห้าดอก นี่มื้อมื้อนี้มื้อนี้จะกินแค่สองคนนะนี่ มื้อนี้กินสองคน
ลูกก็บอกว่าจะมา
ฮะ
นี่นะ
มาแม่พวกนี้บ่กินบ่ กินบ่ได้บ่ป้าเป้า กินบ่ กินบ่ได้เด้อ
มันคิดหนู
อ่ามายาย
หายดียังอ่ะ หายดียัง โดนยาไปไปซองหนึ่ง
ยัง ยังกินบ่ได้เลยแถวนี้นี่
แล้วกินได้กินอยู่บ้านก็กินอยู่
อืม
เฮ้ยมันมันมีพริกอยู่นะ
ยอมเลยนะ
ทิ้งพริกไว้แล้วเหรอ
อากาศมื้อนี้ก็พอดีพอดีเนาะบ่ฮ้อน บ่ฮ้อนเลยเนาะช่วงพักเที่ยงอากาศก็ดีดี แบบนี้แบบนานอนเว้นเลยนะ
แซ่บบ่
แซ่บเลยยายชิมเนอะ นี่เพิ่นชิมนะ
ไอหญิงมาหญิง
ในใจก็อยากกินอยู่นี่แหละแต่ว่าต้องเมื่อก่อนเพราะว่าเมื่อ เพิ่นมีของเพิ่นเนาะเพิ่นเลี้ยงสัตว์ ต้องเอาอันนั้น เอามันอาบออกอาบน้ำอีก
อืมอร่อย อืม
แม่นบ่ยาย มาพ่อพี่น้องมามามากินข้าวนำกันเด้อ
กินไปก็เผ็ด
ยังเหลือเดี๋ยวจะแบ่งให้ลุงยาม
ปูเป้กินส้มตำบ่
กินบ่ได้ดอกมันเผ็ด ฮะ
มันจะท่อนค่านั้นปลายท่อนน้อยๆเนี่ย
อืม มื้อนี้มี ลุงย่ามเพิ่นมากินข้าวนำเด้อ
ใคร
เอาไปเลย
เจ้าหั่นแหล้วเอาไปขนมจีนก็แบ่งให้แล้วแหละ
พอแล้วพอแล้ว
เอาไปบัดนี้ แซ่บหลายเนาะ <laughs> เอาพ่อพี่น้องมาบัดนี้กินข้าวเด้อบัดนี้
เอามาบ้างอ่ะ
ก็ไปเบิดแล้วก็สิกินข้าวต่อบัดนี้เนาะ ไปก็ออกแล้วมันก็ยังอันนี้ได้เด้ มื้อนี้สองคนเพราะว่ายายก็เมื่อแล้ว กินสองคนเลยบัดนี้ พักแก้ม